สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทาง YouTube นะครับ แล้วก็ตลอดถึงทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ครับ วันนี้ก็เป็นเช้าๆอีกวันหนึ่งนะครับ ที่อากาศ เย็นสบายดีนะครับ วันนี้ ครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับ ในเรื่องของหัวข้อนะครับ เส้นชัยมีไว้สำหรับรถที่แรงและคนขับที่ดีนะครับ ครับ ก็ เป็นข้อสังเกตนะครับ ข้อสังเกตแล้วก็ประสบการณ์ในการ ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตที่ผ่านมาของผมเองนะครับครับ ครับ ก็ สังเกตอยู่นานนะครับ จริงๆแล้วคือปกติเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ ชอบนะครับ ชอบไป เที่ยวตลาดนะครับ ไปดูตลาดนะครับ ส่วนมากจะเป็น ตลาดถนนคนเดินอะไรอย่างนี้นะครับ ตลาดชุมชนอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ ปกติแล้วจะเป็นคนที่ชอบไปนะครับ แล้วก็ สังเกตนะฮะ สังเกตนะครับ แล้วก็ ขับรถเที่ยวนะครับ ขับรถเที่ยวอันนี้ก็ เที่ยวในส่วนของ ในเมืองนะครับ หมายถึงว่าที่มีผู้คนเยอะๆนะครับ มีสิ่ง อำนวยความสะดวกนะฮะ อะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ จากในเมืองก็ชอบขี่รถนะครับ ตระเวนนะครับ เที่ยวก็ ไปแถวชนบทนะครับ หมายถึงว่าที่มันห่างตัวเมืองไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ อย่างเงี้ยครับ ผมว่าหลายๆท่านก็คงจะชอบแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็เวลาเราไปอย่างนี้แล้วก็เวลาเราออกจากนอกตัวเมืองไปเนี่ย มันก็ จะได้ฟีลนะครับ ได้ความรู้สึกอีกอย่างนึงนะครับ อีกมิตินึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมหรือว่า ผู้คนนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ครับ ก็นะครับ ผมสังเกตมานานนะครับ ก็ การ ใช้ชีวิตนะครับ ครับ กับทุกวันตลอดถึงว่า เราทำงานไปเนี่ยนะครับ คือในหัวข้อนะฮะ ก็คือ เส้นชัยมีไว้สำหรับรถที่แรงนะครับ แล้วก็คนขับที่ดีอะไรเงี้ยครับ คือรถที่แรงเนี่ยมันเปรียบเสมือน กำลังของความรู้นะครับ แล้วก็กำลังของ ทรัพยากรนะครับ ทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็น กำลังในด้าน เงินนะครับ กำลังในด้านวัตถุคนอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ การทำงานของเรานะครับ ครับ อันนี้มันก็ จะเป็นเปรียบเสมือนรถที่แรงนะครับ เครื่องที่ดีนะครับ เรามีความรู้เยอะนะครับ เรามีประสบการณ์เยอะ ความรู้เยอะ มีพลังทางด้านการเงินเยอะเนี่ยนะครับ แล้วก็ตลอดถึง การมีเพื่อนร่วมงานที่ดีอะไรนี้นะครับ มันก็ จะเป็นขุมพลังนะครับ ขุมพลังที่ เดินหน้านะครับ ได้เร็วได้แรงนะครับครับครับ ทีนี้ อย่างเงี้ยครับ คือมิติชีวิตด้านนี้ครับ ก็ ผมก็สังเกตนะครับ ก็มันก็เป็นไปด้วยดีนะครับครับ บางท่านก็ เจริญนะครับ ก็ทำมาค้าขายอะไรเจริญรุ่งเรืองนะครับ แต่ก็ผมก็สังเกตมิติอีกนะครับ บางท่านที่ไม่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ก็ มีแต่ความรู้นะครับ แล้วก็ มีแต่ พลังทางด้านการเงินนะครับ ก็ ใช้ในการ ใช้ชีวิตนะครับ ไปนะครับ อันนี้ก็ คือถ้าใช้อย่างอันนี้อย่างเดียวครับ มีแต่เครื่องยนต์ที่แรงอย่างเดียวเนี่ยครับ ก็ดูเหมือนว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับ พอทำไปทำไปเนี่ยมันก็ เหมือนอยู่ในวังวนนะฮะ อยู่ในวังวนมันไปได้เหมือนกันนะครับ พอเรามีเงินมีความรู้อะไร เราคิดอะไรทำอะไรมันก็คล่องไปหมดนะครับ แต่ว่ามันระยะยาวเนี่ยมันก็เหมือนอยู่ในวังวนนะครับ แล้วก็มันไปไม่ได้ไกลนะครับ มันดูเหมือนดีนะครับ มันดูเหมือนดี ดูเหมือนประสบความสำเร็จนะครับ แต่จริงๆแล้ว ในแนวกว้างเนี่ย มันไม่กว้างนะครับ มันไปในแนวดิ่งนะครับ ครับ ก็คือมันมีเครื่องยนต์ที่ดีนะครับ แล้วก็ มันต้องเส้นชัยเนี่ยมันมีไว้สำหรับคนขับที่ดีด้วยนะครับ ในการขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ การฝึกฝนตัวเองนะครับ แล้วก็ความ ร่มเย็นนะครับทางด้านจิตใจนะครับ ความแช่มชื่นร่มเย็นทางด้านจิตใจนะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับที่อยู่ด้านหลังที่ดีนะครับ คือถ้าเรามีเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ย เราไม่มีความ สงบร่มรื่นทางด้านจิตใจนะครับ มันก็เปรียบเหมือน มีคนขับที่ไม่ค่อยดีนะครับ มันก็ไปไม่ได้ไกลนะครับ แล้วก็พอ จริงๆแล้วไปไม่ได้ไกลนะครับ ในระยะยาวเนี่ย ก็อาจจะไปไม่ได้เลยนะฮะ มันก็จะไปถึงทางตันนะครับครับ ทีนี้ การฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนทางด้านวิชาชีพนะครับ ทางด้านความรู้นะครับ ความรู้ทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ การฝึกฝนนะครับการหมั่นประสบการณ์ทางด้านความร่มเย็นทางด้านจิตใจนะครับ บางทีเราก็หาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับก็ไปทานอาหารอะไรนะครับพักผ่อนนะครับก็ไปอยู่มุมสงบสงบที่เป็นธรรมชาติอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับ มันตรงนี้มันจะทำให้เรามีพลังนะครับทำให้เรา ความคิดอะไรเราจิตใจอะไรเรากว้างขึ้นนะครับ มันก็จะ ทำให้เราก้าวนะครับต่อไปได้นะครับครับทำให้จิตใจเราแช่มชื่นนะครับหัวสมองเรา โปร่งโล่งนะครับอันนี้ก็ทำให้ เราไปได้นะครับ ครับ ก็ถ้าเรา มัวแต่ทำงานนะครับก็ใช้แต่ความคิดอะไรต่างๆนะครับมัน คือบางทีมันแก้ปัญหาอะไรยากนะครับ ก็นะฮะคือถ้าเรา ฝึกสมาธิสักหน่อยนึงนะครับฝึกสมาธิสักหน่อยนึงนะครับให้ คลื่นสมองเราให้มันคิดอะไรน้อยลงนะครับแล้วก็ให้เรามีความสงบมากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นอะไรกว้างขึ้นนะครับเห็นอะไรกว้างขึ้น การคิดอะไรนะครับการคิดการปฏิสัมพันธ์การ พบเจออะไรผู้คนอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ สดชื่นนะครับสดชื่นแจ่มใสมันกว้างนะครับมองอะไรมันกว้างขึ้นนะครับมันกว้างขึ้นมันโล่งขึ้นนะครับมันก็ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้นะครับครับ ครับ ก็วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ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 สวัสดีครับ